สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ ที่ช่องของผมนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนี้ ผมต้องการอย่างมากเลยนะครับ ถ้าใครมีนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้ จำช่องของผมนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ ย้ำเลยนะครับ บางคนนะครับ ทักมานะครับ ติดต่ออย่างไรทำอย่างไร ผมแจ้งไว้ในคลิปนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ใหม่นะครับ ทุกท่านอย่าไปดูคลิปเก่านะครับ เพราะคลิปเก่านะครับ จะมี ไอ ดี ไลน์ เก่านะครับ อันนี้คลิปใหม่นะครับ ทุกท่านนะครับ จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมได้แจ้งทุกท่านไป โอ้โห คอมเมนต์เข้ามา ติดต่อไม่ได้ อ่า เข้า ไลน์ ไม่ได้ ผมบอกเลยนะครับ ไลน์นี้ผมทำใหม่นะครับ นะครับ ไลน์เก่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ทุกท่านนะครับ ย้ำเลยนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้นะครับ ที่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ทุกท่านนะครับ เข้ามาไลน์นี้นะครับ เท่านั้นนะครับ อ่า ผมบอกเลยนะครับว่าทางร้านรับซื้อจริงนะครับ ไม่มาหลอกลวงนะครับ นะครับ ทุกท่านนะครับ ย้ำเลยนะครับ ทุกท่านเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ เข้ามาที่ไลน์ได้เลยนะครับ ทุกท่าน เดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ทีมงานขึ้นให้สักครู่นะครับ อ่า รอแป๊บนึงนะครับ อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ ทุกท่านนะครับ ไอ ดี ไลน์ นี้ย้ำเลยนะครับ นะครับ พิมพ์เข้ามาเลยนะครับ แอป ไลน์ นะครับ แอป อ่า ต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ไซน์ครับ แอปไซน์ อ่า ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ ย้ำเลยนะครับ เท่านี้ เท่า เท่านั้นนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ นี้เท่านั้นนะครับ ย้ำเลยครับ ครับ ยินดีต้อนรับเลยนะครับ ผมจะมาอธิบายเหรียญนี้นะครับ ให้ทุกท่านเข้าใจก่อนนะครับ กรุณาดูคลิปไปช้าๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหนนะครับ บางคนไม่ได้ดูคลิปเลยนะครับ ดูแป๊บเดียวไปหา อ่ะ ผมก็มี ใครก็มี ผมก็มี ฉันก็มี พี่ ผมก็มี ผมบอกเลยครับ ดูคลิปให้จบก่อนนะครับ ขอร้องนะครับ ไม่ใช่ดูแป๊บเดียวนะครับ ดูให้จบในคลิปนะครับ เพราะว่าคุณจะได้รู้ว่า อ่า มีข้อมูลนะครับ อย่างดีนะครับ และของ อ่า ของแท้ที่ผมพูดไปนะครับ และคุณสามารถเอานำมาขายได้นะครับ ทุกท่านขายได้นะครับ ย้ำเลยนะครับ รับซื้อจริงนะครับ ไม่ใช่ จะมา บอกว่าทางร้าน เนี่ยมันรับซื้อไม่จริงหรอก อ่ามันหลอกลวงเพราะคุณหาของมาไม่เหมือนกับทางร้านประกาศรับซื้อและทางร้านจะรับซื้อได้ยังไงครับทุกท่านย้ำย้ำนะครับทุกท่านนะครับลองสังเกตเหรียญก่อนใช้ไม่ใช่คุณจะมา บอกว่าเหรียญคุณจะมีค่าอ่าเหรียญคุณจะมีราคาแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่นะครับคุณดูคลิปของผมนะครับย้ำนะครับ มึงดูคนนะแป๊บเดียวส่งมานะเต็มเลยครับไลน์ตอบไม่แทบไม่ทันเลยครับ บางทางเราก็ไม่ได้ประกาศรับซื้อไม่รู้ส่งอะไรกันมานะครับ ผมขอย้ำย้ำเลยนะครับย้ำตรงนี้นะครับ ดูช่องด้วยนะครับทุกท่านนะครับเน้นช่องด้วยรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับนะครับยินดีต้อนรับเลยนะครับเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับ พูดยาวแล้วพูดเหนื่อยด้วย นะครับนะเดี๋ยวผมขอซูมหน่อยนะครับ ผมจะอธิบายนะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ นะครับเห็นไหมครับองค์ท่านนะครับหันมานะครับเป็นขอบฟันเฟืองนะครับแบบนี้นะครับ ฟันเฟืองนะครับ แบบหนึ่งนะครับนี่ เห็นไหมครับเป็นขอบแบบนี้นะครับทุกท่าน นะครับแบบนี้นะครับดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปช้าๆนะครับทุกท่านนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า เหรียญนี้นะครับมีราคาแบบไหนนะครับทุกท่านจะได้เข้าใจและขายได้จริงนะครับทุกท่าน นะครับ ช้าๆนะครับอ่านี่ประเทศไทยนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับห้าห้านะครับอ่าห้าบาทนะครับเหรียญห้าบาทนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ แบบนี้นะครับ นะครับเป็นการผลิตนะครับ ยังไม่รู้ข้อมูลนะครับไม่มีการผลิตนะครับนะครับแต่ ออกมาจากท้องตลาดเห็นมาเยอะเลยครับแบบหมุนเวียนเยอะมากเหรียญนี้นะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าหมุนเวียนทั่วไปนะครับจ่าย สินค้าเนี่ยครับแต่ แต่ ผมนะครับถ้าใครไม่สังเกต นะครับคุณจะไม่รู้เลยว่าเหรียญนี้มีราคาแล้วนะครับบางคนยังบอกโอ้ มีราคาที่ไหนอ่า มันไม่กี่ปีเองพศนี้จะมีราคาใช่ไหมถ้าคุณ สังเกตเหรียญนะครับคุณรับเงินไปนะครับไม่ใช่ว่าห้าบาทนะครับคุณรับไปกี่หลายหลายร้อยเท่าเลยนะครับ หลายร้อยเท่าตัวเลยนะครับ เพราะว่า คุณ รู้ไหมครับว่าเหรียญนี้ นะครับถ้าคุณดูลองสังเกตนะครับดูไปช้าๆนะครับนะครับว่าเป็นอย่างไรแบบปกตินะครับทุกท่านนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับบอกเลยนะครับแบบนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับผมย้ำเลยนะครับไม่ใช่คุณบอกมีปีห้าห้าแล้วคุณส่งมาเพียบเลยทางร้านไม่ได้รับซื้อนะครับดูคลิปให้จบก่อนนะครับเพราะว่า จริงครับไม่มีการจำนวนการผลิตแต่นะครับหมุนเวียนในท้องตลาดเยอะมากนะครับนะครับ ผมตัวนี้ก็ยังเจอนะครับปีห้าห้านะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับยังเจอนะครับนะครับยังเจอง่ายอยู่นะครับผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับย้ำเลยนะครับ แค่พศทางร้านยังไม่ได้รับซื้อนะครับคุณต้องดูไปช้าๆว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่คุณหยิบหยิบเหรียญขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะซูมไปไกลๆนะครับหน่อยนึงเออโอเคหยิบเหรียญขึ้นมานะครับแล้วคุณหมุนนะครับหมุนไปช้าๆนะครับหมุนไปช้าๆนี่นะครับนี่ นี่หมุนไปช้าๆแบบนี้นะครับเป็นพระเศียรกลับนะครับยังไม่มีราคานะครับบอกไว้เลยยังไม่มีราคานะครับนี่แบบนี้ เนี่ยแบบนี้เลยนะไม่มีราคาคุณสังเกตแบบนี้นะครับ สังเกตหยิบเหรียญขึ้นมาหมุนนะครับนี่หมุนช้าๆนะครับหมุนช้าๆ แบบนี้ไม่ยังไม่มีราคาแต่ผมประกาศรับซื้อเหรียญนี้นะครับ สูงสุดเลยนะครับ นะครับเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญที่สองนะครับผมรับซื้อนะครับเดี๋ยวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับรับซื้อสูงสุดและผม ต้องการมากและอยากได้มากนะครับทุกท่านนะครับถ้าใครพบเจอนะครับนี่แบบนี้นะครับนี่จับแล้วหมุนนะครับช้าๆนะครับทุกท่าน จับแล้วหมุนช้าๆนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับนี่เอาแป๊บนึงนี่ เกือบตรงนะครับทุกท่านนะครับเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับทุกท่าน เป็นพระเศียรกลับจะไม่รับซื้อนะครับรับซื้อเหรียญนี้นะครับนะครับจะขึ้นเห็นไหมครับเกือบเกือบตรงนะครับผมรับซื้อนะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงเลยนะครับผมให้ สี่พัน บาทนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มาประเมินราคาได้นะครับทุกท่านนะครับ ย้ำมาประเมินราคาก่อนนะครับว่านะครับเหรียญคุณสวยไหมนะครับและแบบภาพแบบนี้ก็มีราคานะครับทุกท่านมีหลายราคาแต่ทุกท่านส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับถ้าใครพบเจอนะครับแบบนี้เห็นไหมครับคุณหมุนมันมีอยู่จริงนะครับมีอยู่จริงไม่ได้นะครับเนี่ยถ้าคุณสังเกตลองสังเกตเหรียญก่อนใช้ก่อนนะครับมีอยู่จริงนะครับผมรับซื้อเหรียญนี้นะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงเลยนะครับ สี่พัน บาทนะครับนะครับย้ำเลยนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับนะครับ สี่พัน บาทนะครับลงลองส่งเหรียญมาประเมินราคาก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหม มีอยู่จริงนะครับลองหาดูครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเหรียญแบบนี้มีราคานะครับทุกท่านและขายได้จริงนะครับขายกับทางร้านได้นะครับกรุณานะครับสังเกตเหรียญก่อนใช้นะครับและดูคลิปให้จบนะครับทุกท่านนะครับดูคลิปให้จบย้ำนะครับไม่ได้ดูแป๊บเดียวนะครับนี่เห็นไหมครับเป็นพระเศียรเกือบจะตรงนะครับเหลือนิดเดียวเองนะครับถ้าพระเศียรตรงผมรับ สี่พัน บาทย้ำเลยครับรับเงินกลับบ้านไปเลยนะครับแต่แบบนี้ถ้าใครหมุนมานะครับแบบปกตินะครับ พระเศียรกลับไม่รับซื้อนะครับนี่ แบบนี้ไม่รับซื้อนะครับย้ำนะครับเนี่ยแบบนี้ไม่รับนะครับ แบบปกตินะครับแบบปกติย้ำไม่รับซื้อนะครับ ไม่ต้องส่งกันมานะครับไม่ต้องส่งมาเหรียญปกตินะครับ ดูคลิปไปให้จบนะครับ ดูคลิปไปช้าๆแบบนี้ไม่รับนะครับ เนี่ยพระเศียรกลับนะครับ นี่แบบนี้ แต่พระเศียรขวางพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ เกือบตรงนะเหรียญนี้นะครับ เกือบตรง ผมรับซื้อนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เกือบตรงเลยนะครับ ทุกท่านนี่ เนี่ย ผมรับซื้อสูงสุดเลยนะครับ ถ้าครับใครเจอพระเศียรตรงนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เพราะข้อมูลการผลิตไม่มีนะครับนะครับ ทุกท่านผมอยากได้นะครับ อยากได้มากๆเลยนะครับ เหรียญนี้รับซื้อสูงสุด สี่พัน บาทนะครับ ต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับ ทุกท่านติดต่อผมมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ